E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ท้ายด้วยมูเตลูนะคะ เอาให้หายอยากสำหรับคุณผู้ฟังที่ส่งมาถามอ้อมนะคะว่า พี่อ้อมครับ วัดไหนไปแล้วรวย โอ้โห ถ้าความรู้คุณผู้ฟัง
คิดว่าจะบอกเหรอ <laughs>
ก็ไม่ใช่คนดีอะไร ถ้าวัดไหนไปแล้วรวยอ่ะคุณผู้ฟัง อ้อมจะทำยังไงก่อนถ้าอ้อมรู้วัดอุ้ยพอเอ้ยมาเอ้ย ตอนนี้ดิวก่อนเลยอ่ะปะโทอ้อมเชื่อว่าหลายคนก็คงอยากจะรู้ว่าเราจะดิวกับหลวงพ่อวัดไหนกันอยู่นะคะ ช่วงเวลาที่จะต้องจับรางวัลอะไรแบบนี้นะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่ส่งข้อความมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องขอเพลงหรือว่าอัปเดตตัวเองว่าอ่ะ ไปโรงพยาบาลมาแล้วก็รอแบบผ่าตัดเรียบร้อยรอผลตรวจชิ้นเนื้อก็เป็นกำลังใจให้นะคะ มันยากที่จะทำใจให้นิ่ง แต่จริงๆมันก็อ้อมไม่อยากให้คุณผู้ฟังขาดทุนปัจจุบันนะพี่กวางคุณผู้ฟัง
ครับ
สมมติผลมันจะได้วันศุกร์อะ
อืม
วันนี้มันยังไม่ถึงวันศุกร์
อือๆ
ใช้ชีวิตวันนี้ไปก่อน
อืม
เพราะว่าถ้า
ไม่ใช่นั่งกังวลอยู่จะไม่เป็นทำอะไร
เอ่อพอมันกังวลอะเอ้แต่อ้อมรู้นะมันกังวลคุณผู้ฟัง
อืม
อ้อมรู้
อืม
แต่อ้อมจะไม่คุยทับเลยว่าอ้อมรู้เพราะอะไร
อืม อือฮึ
อ้อมขี้เกียจอวดอะไรแบบนี้
อืม
นึกออกปะ
ครับ
ไอ้ความลุ้นแบบเนี้ยมันตื่นเต้นเสมอมันมีความไม่สบายใจเกิดขึ้นเสมอแต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราขาดทุนความรู้สึกในปัจจุบันสิ่งที่ทำได้แค่คิดว่า เออ มีสองด้าน
อือฮึ
การการไปทางนี้แล้วมันจะทำยังไงการไปทางนี้จะทำยังไงหรือบางคนบอกว่าค่อยไปคิดเอาวันนั้นเลยก็ได้
อืม
แต่ใช่ป่ะจะได้ไม่ต้องเหนื่อยอ่ะเอาสะดวกแบบไหนแบบนั้นแต่อยากให้คุณอยู่กับปัจจุบันเท่าที่ไหวนะคะส่วนใครที่ขอเพลงเพื่อที่จะปลอบใจตัวเองเพราะว่าส่งฝรั่งเศสไปเชียร์ฝรั่งเศสแบบสุดใจได้เดี๋ยวจัดให้นะคะกลับไม่ได้ไปไม่ถึงแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกลับแล้วไปไม่ถึงแน่แต่ก็ถือว่าเป็นปีที่ฝรั่งเศสโดดเด่นอีกปีหนึ่งเลยทีเดียวนะคะคนที่ขอลมหนาวเดี๋ยวจัดไปส่วนข้อความที่ บอกว่าอุณหภูมิที่เขาสัมผัสได้เมื่อเช้าเนี่ยที่นครพนมเลขตัวเดียวดีมากเลยนะ จะอยู่กี่วันก่อน
จริง
ลมหนาวมาเมื่อไหร่ ลมหนาวไปยังก่อนยังยังอยู่
อืม
แต่จะอยู่อีกกี่วัน
อาใช่ อาจจะมาเป็นระลอก ๆ
อ่ะก็คอยติดตามเอาก็แล้วกันแต่เรื่องนี้อ้อมมีเรื่องอยากจะปรึกษาคุณผู้ฟังคือถามอ้อมอยากรู้ความรู้สึกหรือความคิดคนอื่น ว่าคุณจะเขาเรียกอะไรนะ พอแค่ไปต่อหรือพอแค่นี้ คำว่าไปต่อหรือพอแค่นี้อ้อมถามคุณผู้ฟังนะ ง่ายๆเลยสมมุติว่าเราได้รับ สิทธิ์ในการลดราคาสามร้อยบาท เมื่อซื้อของครบ สามพัน สมมตินะ
อืม
สิทธิ์สามร้อยบาทเมื่อซื้อของครบ สามพัน บาทถูกป่ะเราก็จะจ่ายถ้าเราซื้อ
อือ
สามพัน ปุ๊บเราจ่าย
อืม
สองพันเจ็ดร้อย
ถูกต้อง
ถูกไหมคะ
ครับ
ทีนี้เราก็เดินไปซื้อของ
อืม
ไปของที่เราเลือกดูชิ้นแรก สิ่งที่เราคิดว่าเราอยากได้เท่าที่เราอยากได้นะ สองพัน สามร้อยเก้าสิบ นั่นแปลว่าเรายังไม่ถึงจุดที่จะลดได้สามร้อยบาท ขาดอีกหกร้อยสิบบาท คุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้ คือซื้ออีกอย่างหนึ่งให้ครบ สามพัน เพื่อที่จะลดให้เหลือ สองพันเจ็ดร้อย หรือคุณจะซื้อแค่ชิ้นเดียว สองพันสามร้อยเก้าสิบ อ่ะ คุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าเป็นกวง
เอาผมเอาชื่อแค่นั้นแหละจบ
คุณไม่เสียดายสามร้อยที่จะลด
อืมอืม
คุณคือพอแค่นี้
ใช่ครับ
ไม่ไปต่อ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ คุณไปต่อหรือพอแค่นี้เอาจริงๆมันมีโอกาสคิดได้ทั้งสองแบบป่ะ
ใช่
เพราะมันอีกนิดเดียวป่ะ อีกซื้ออีกหกร้อยกว่าบาทเว้ยแล้วเราจะบอกตัวเองว่า
อืม
แล้วเราจะได้ลดชิ้นนี้เราจะเท่ากับเราซื้อได้เท่านี้ คุณฟังถามจริงคนอื่นคิดยังไงในบอกอ้อมนะคะ ในระหว่างนี้อ้อมจะพูดเรื่องของ Pluris ก่อนนะ Pluris Mouth Spray สำหรับช่องปาก รวมสารสกัดจากธรรมชาติกว่า สิบ ชนิดที่มีงานวิจัยรองรับ คัดสรรมาเพื่อประโยชน์ในการดูแลปัญหาในช่องปากได้อย่างครอบคลุม ไม่มีน้ำตาล ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่ทำลายเนื้อเยื่อในช่องปาก ใช้บ่อยได้เท่าที่ต้องการ รสชาติดีไม่มีขม เพิ่มความมั่นใจได้ตลอดทั้งวัน ลืมไปเลยว่าเคยเจ็บคอ มีจำหน่ายที่ Facebook Page และ ไลน์ My Shop Pulis Mouth Spray Shopee Lazada โรงพยาบาลและร้านขายยาทั่วไป คือจริงๆ อยากจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันดีนะ แล้วเวลามันไม่มีสารพวกนี้คุณผู้ฟังมันจะช่วยเราได้มากเลย เพราะอ้อมเคยใช้อะไรไม่รู้ แล้วมันมีบางอย่าง โอ้รอบปากเป็นแบบว่าปุ่มผื่นขึ้นเลย ที่พี่กวงจำได้ไหม
จำได้ครับ
เละ คือเนี่ยถ้าเราเจออย่างนี้อะไรแบบเนี้ย เราจะเสริมสร้างความมั่นใจว่าใช้และภายนอกไม่เสียหายนะคะอ่ะคุณผู้ฟังนี่คือคำถามที่อ้อมถามคุณผู้ฟังเอาไว้นะคะ ว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้สำหรับถ้าเรา สามพัน แล้วได้ลดสามร้อยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ที่เราพูดเรื่องของการขอพรใช่ไหมเราจะไปขอใครคุณผู้ฟังบอกว่าน่าจะไปบวงสรวงผู้ก่อตั้งไปรษณีย์ไทยคิดว่าน่าจะไปบวงสรวงคนที่ก่อตั้งไทยรัฐไหมคะ เพราะไปรษณีย์อันนี้คือเราชิงไทยรัฐป่ะพี่กวง
ใช่ครับไทยรัฐครับ
มันเหมือนเป็นงานประจำปีอ่ะ
อืม
พอฟุตบอลปุ๊บไปชิงโชคกับไทยรัฐ ส่งผ่านไปรษณีย์ไทย เออจริงๆแล้วเราต้องดิวกับคนที่ก่อสร้างก่อตั้งไทยรัฐหรือก่อตั้งไปรษณีย์ คุณว่าเราต้องดิวใคร ไทยรัฐไหม เพราะว่าโปสการ์ดส่งไปที่เขาไง
อี เอฟ เอ็ม Fandom Live
มีความสุขกันทุกวันศุกร์ค่ะแฟนดอมของเรานะคะโฟมิกซ์นี่โฟมิกซ์ก็เพิ่งโชว์ใช่ไหมเมื่องาน fest นี้ใช่ป่ะ
ใช่สยามเฟสสยามมิวสิกเฟส
นะคะสยามเฟสใช่ไหมคะอ่ะใครที่รอเจอเขาเจอกันได้ศุกร์นี้ ยี่สิบสาม ธันวาคมความรู้สึกของ festive และเจอกับวงที่เราชอบด้อมที่เรารู้สึกมีความสุขมาอยู่รวมตัวกัน ศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สาม นะคะ
อี เอฟ เอ็ม Fandom Live.
อี เอฟ เอ็ม อารมณ์ดี